เพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่เคยได้ยินร้องเหมือนภาษาเทพ109ฮิตาชิ ก็ข้างบ้านก็ตรงบ้านติดกับสถานีรถไฟนะครับเขามีปาร์ตี้นิดหน่อย ไม่ได้ถ่ายนานเลยวันนี้ก็จะมาถ่ายรถพิเศษพินิจงานด้วยนะฮะแต่ไม่รู้จะมาตอนไหน109ฮิตาชิ4520
ผู้โดยสารที่เรียบร้อยส่งรถที่สถานีชุมแสงรถรับสิ่งของของท่านนำลงจากรถได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ กับรถที่จอดเทียบชานชาลา1เป็นขบวนเร็ว
รถ
ขบวนที่ 109
พิเศษ พินิจงานนะครับน่าจะอยู่หลังขบวนนี้แหละ 109 มาก่อน
สถานีเชียงใหม่
91310751เปิดเพลงมันมากเลยฮะไม่รู้จะเต้นหรือจะอะไรดีนะครับ รอของขึ้นนะครับเมื่อกี้ก่อนที่รถจะเข้ามามันเป็นเพลงภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนภาษาเทพหรือว่าภาษามนุษย์ต่างดาวนะครับชื่อเพลงอะไรก็ไม่รู้ร้องมั่วไปหมด โอเคขอมาอยู่ตรงที่เราถ่ายรายการฮาร์ทบีทตีแผ่นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายทีเดียวเลยนะครับ2คลิป ไม่รู้ว่าตอนนี้ รถพิเศษจากเฉพาะพินิจงานเนี่ยอยู่สถานีอะไรแล้วไม่ทราบเลยจริงๆ แต่น่าจะเลยแถวแถวบ้านหมี่แล้วมั้ง
ขบวนรถเร็ว
ไม่แน่ใจ
ขบวนที่109เมื่ออาจารย์สถานีชุมแสงเวลาที่รับส่งเครื่องใช้ที่สถานี 353
4520ฮิตาชินะครับ